Awkward Chesterfield Cobblepot AKA The Penguin เขาคือหัวหน้าแก๊งอาชญากรเจ้าเล่ห์ที่แทบจะไม่มีใครเคยเห็นเขาพกร่มอเนกประสงค์ติดมือ เขาสามารถใช้ร่มในการเหาะเหินเดินอากาศ และเก็บระเบิดเพนกวินไว้ใต้หมวก ซึ่งสามารถใช้ตอนไหนก็ได้ เฮ้ย สไลด์มาแล้ว ยังรอเลย เฮ้ย เฮ้ย เพนกวิน โดด เด้งโดด กูมีปืนนะเว้ย นี่บูมแมลงเล่นมันเลยไหม ฟาดโอ้ ฮ่าฮ่าโคตรแม่น อย่าขยับ ฉันคือเพนกวินที่มีปืน แกไม่รอดแน่ โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีแบบไทยนะ มาถึงก็โอ้ยโอ้ยเพนกวินยิงปืนนี่หว่า มาถึงก็เดือดเลย ก็ต้องกราบสวัสดีแบบไทยนะ ก็อยู่กันในนะ ช่อง bmotag นะ กับเกม Batman Lego The Video Game กันนะจ๊ะ ชอบสนุกถูกใจลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เช่นเคยนะจ๊ะ ก็ตอนนี้ก็จะครบ 1,000 sub แล้วนะ ก็ฝากกด sub กันด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กันนะ แล้วก็ ชอบก็อย่าลืมดูคลิปเก่าได้นะ แล้วก็โอ้ยยิงไม่เลิกเลยเว้ยแป๊บนึงนะ แป๊บนึงแป๊บนึง <laughs> มันสู้ไม่เลิกเลยโอเค ก็คลิปเก่าก็ดูได้นะครับ ดูถ้าจากในคอมก็ดูได้จากลิงก์ตัว i เนาะ ถ้าจากในโทรศัพท์ก็ดูได้ใน description นะครับ มีลิงก์แปะไว้ให้อยู่นะครับ ก็เพิ่มเติมข้อมูลตัวละครกันได้ เหมือนเดิม เช่นเคย เหมือนทุกคลิปที่บอกกัน คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของ episode 2แล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็น episode 3แล้วจะได้ไปเจอกับโจ๊กเกอร์ โจ๊กใส่ไข่หรือเปล่าละ ตรงนี้มี แต่ไปไม่ได้นะ ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า ไม่มี โอเค แตก เฮ้ย กระทืบไปก่อน มันเลิกไม่เลิกไม่ลาสักทีอ่ะ เฮ้ย มีต้องใช้ระเบิด episode นี้จะออกมาเป็นยังไงก็ไม่รู้ เราจะเจอตัวละครแบบตัวโกงพร้อมกัน2ตัวเหมือน เขาเรียกอะไรนะ เหมือนตอน episode 1บ้าที่เป็นริดเลอร์กับทูเฟสอะเนาะ ตอนนี้ก็จะเหลือ ไอ้นักมวยปั้มอะ ไอ้นักมวยปั้มกับเพนกวินอะที่เรายังไม่ได้จัดการนะ โอ้แครอทอันที่2และอันนี้ทำอะไรล่ะ น่าจะเป็นระเบิดชนวนหรืออะไรสักอย่าง อ๋อไม่ใช่ระเบิดชนวนเว้ย มันคือ เป่าลม ให้โรบินขึ้นมาบนฝั่งได้ไง โอเค ทีนี้ก็ระเบิดแม่งทิ้งซะหมดกันไป เอ๊ะตรงนี้ต้องทำยังไง นี่ไง มันมีแสงแสงอยู่นะ โอเคจบ ประกอบเป็น ฮีเตอร์ โอ้ประตูเปิด เฮ้ยชุดดำน้ำว่ะ ส่วนอันนี้ ไปมายังไงเอ่ย เอ๊ะมันไปทางนี้ได้เหรอ ไหนๆก็ดำน้ำแล้วเก็บเหรียญหน่อย โอ้แต่มันเย็นมากเลยเนี่ย ก็ว่าไปเนาะเกม ถ้าเราบินจากทางเนี้ยผมว่าขึ้นได้นะเดี๋ยวคอยดูกัน อาจจะไปถึงก็ได้นะ ปึ๊บ ไปไม่ได้นะโอเคไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราก็ต้องไปกันต่ออยู่ดีนะอ๋อข้างล่างต้องใช้ตัวนี้จริงด้วย สร้างสะพาน ล่อน เอ๊ะมันต้องมีวิธีเว้ยเพราะถ้ามันมี curve อย่างเงี้ย โอ้ย เฮ้ยแล้วมันขึ้นตรงไหนเนี่ย มันขึ้นไม่ได้อะ โอเคขึ้นได้แล้ว เดี๋ยวลองดูอีกที ไม่ถึง แต่มันต้องมีวิธีมาเฮ้ย ช่วยคน เอ้าทำไมช่วยคนแล้วไม่ได้แต้มวะ โอ้แท็กซูเปอร์ฮีโร่ขึ้นเร็วมากนะ20,000 กว่าก็ขึ้นแล้วอะ โบ โอ้ได้ถังอีหนึ่งถังแจ๋ว ตรงนี้มีทางขึ้นนะเรากลับทางนี้ ปึ๊บเอาถังอีกหนึ่งถังถังที่สอง เฮ้ยมันต้องไปได้เว้ยผมว่าไปได้ไปได้ เดี๋ยวลองดูวิธีนะ อาจจะมาเก็บเหรียญตรงนี้ได้แล้วอาจจะได้ถังอีเพิ่มก็ได้นะ ปึ๊บ หนึ่งเหรียญอ้าวไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเหรอ โอเค ตรงนี้อาจจะล่อนถึงตรงบ้านได้ก็อาจจะได้อีกหนึ่งอัน ปึ๊บบินไปเลย ไม่ถึงว่ะโอเคไม่ถึงก็ไม่เป็นไรไปต่อละ ปึ๊บไปเลยจ้า เฮ้ย Catwoman and the Penguin มันเปิดอะไรวะเนี่ย อ้าวแล้วเต้นอ้าว มาถึงก็เจอเลยเหรอวะ แล้วไอ้นักมวยปั้มอ่ะนักมวยปั้มมันยังไม่ได้นี่เลยนะ เฮ้ยแคทวูแมนแคทแคทวูแมนแคทวูแมนว่าไงจ้าเมียจ๋าทุบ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  จริงๆแล้วเขาก็ เป็นจิ้นกันปะแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ถึงขั้นเป็นแฟนเป็นอะไรกันนะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย ผมรู้วิธีไปทางนี้ เรามาทางนี้ก่อน ไม่รีบครับไม่รีบเลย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  เอาใหม่เอาใหม่ ได้หนึ่งหาง ตรงนี้มีอะไรอีกป่ะ มีเขียวๆอีกแล้วไปไม่ได้นะ ฮึบ ตรงนี้ต้องมีอะไรสักอย่างเดี๋ยวลองหมุนก่อน แล้วได้อะไรวะ อ่ะเดี๋ยวหมุนทิ้งไว้ก่อนแล้วกันแต่ผมว่าต้องกำจัดเพนกวินอะไรสักอย่างอะแถวเนี้ยให้หมดก่อน อ่ะลองหมุนไปทางซ้าย อ๋อ เฮ้ยมันต้องทำอะไรกับเครื่องได้แน่ๆเลย ไม่ได้ มันลงมาอีกแล้ว ก็ขึ้นไปสักทีดิพ่อ จะได้ทำอย่างอื่นต่อ เดี๋ยวขอเดินดูรอบๆก่อนนะ เนี่ยมันมีทางขึ้นด้วยนะ เอ หรือเราต้องหมุนไปเรื่อยๆวะ หมุนหาสัญญาณเหรอ พวกเครื่องนี้ก็ไม่ใช่นะอ๋อเนี่ยแต่มันมีอะไรกระพริบตรงนี้ด้วยก็ไม่รู้อะ อ๋อม่วงๆแล้ว ใช่ไหม เป็นม่วงๆแล้วโดนดูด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  เลือดลดแล้วเลือดลดแล้ว โอ้ยมันปล่อยเพนกวินถือระเบิด เฮ้ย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  มันจะไปไหนวะ นี่เอามาระเบิดตรงนี้มาระเบิดตรงนี้ ผมไม่ใช่เว้ย ทำไมมันต้องไประเบิดตรงนั้นน่ะ เอ๊ะมันต้องมีอะไรสักอย่างนะ เฮ้ย กระทืบก่อน ตอนนี้เครื่องเจนยังไม่ทำงานนะ มันยังปล่อยเพนกวินอยู่เรื่อยๆอยู่เลย ผมว่าตรงเนี้ยต้องมี อะไรสักอย่าง เนี่ยเอาเพนกวินตามเรามาได้ปะ เนี่ยมันไม่ตามเรามาวะ เฮ้ยกระทืบก่อน หมุนได้ไหมวะ โรบินจัดการแทนหน่อย อ๋อนี่ไง เรา control มันได้เรา control ให้มันหันซ้ายหันขวา โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ตอนนี้หน่วยพลังงานมันก็เสียไปหนึ่งแล้วนะ นี่ แป๊บหนึ่งเคลียร์ตรงนี้ก่อน มันเสียหน่วยพลังงานไปหนึ่งแล้ว ปึ๊บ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  โอเคเดี๋ยวทีนี้เราก็กำจัดตรงนี้ โป๊ะโป๊ะโดนไฟดูดโดนอีกหนึ่งอืด แล้วยังไงต่อ ปล่อยเพนกวินยัง โอเคถ้าปล่อยเพนกวินแล้วเราก็หมุน หมุน control หมุน control หมุน control ไปทางโน้นไปทางโน้นไปทางโน้น อ่ะ ปล่อยดิปล่อยเพนกวิน ไปทางนี้แล้วไปทางนี้แล้ว มันอีกนิดนึงอ่ะมันอีกนิดนึงอ่ะโอ๊ย มันยังตรงมาอยู่เว้ย เดี๋ยวไปทางซ้ายไปทางซ้าย ซ้ายอีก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  บุ้มโอเค โอเคเสียแรงพลังงานไปอีกหนึ่ง โอเคพลังงานจุดติดแล้ว ฮึบ เฮ้ยทีนี้เราระเบิดไอ้นี้ได้เว้ย แรงจ่ายแรงจ่าย2 อันน่าจะได้แคปซูลเพิ่มอีก อ่ะปล่อยลงมา ฮึบ ไปทางนู้นไปทางนู้น เยอะไปเยอะไปเยอะไป เอาใหม่ใหม่ เลี้ยวดิ เลี้ยวไป โอเคเยอะไปหน่อย ปรับมาอีกหน่อย เดี๋ยวดูให้รอบนี้ไปทางไหน โอเคสวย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  บุ้ม ลงมาแคทวูแมนจะจับฉันจะจับเธอโอ้ยแต่ก่อนจับเธอฉันระเบิดตรงนี้ทิ้งก่อนโอ้ยระเบิดฉันระเบิดด้วยเลย ขึ้นไปสักทีดิ แค่เฉพาะลูกกระจอกก็เหนื่อยเหลือเกินละ โอเคแหล่งพลังงานติดอีกครั้ง เอาไปก่อนหนึ่งอัน โอเคแล้วทีนี้เราก็ control ต่อ ต้องมาทางนี้ต้องมาทางนี้ ปรับมาทางนี้ ปล่อยมา แต่จะได้จูนถูก เลี้ยวขวา อีกนิดนึง บัม โอเค น่าได้มาอีกหนึ่งอันแล้ว โอ้ถัง E โอเคถังที่สี่ทำอะไรอีกอะ อ๋อข้างในมันมีเพชรที่เราไอ้นี่นี่หว่าตั้งแต่ episode ที่ 2.1 กระทืบเลยกระทืบก่อนกระทืบก่อน กระทืบเลยกระทืบคิงพินกระทืบคิงพิน ไม่ใช่คิงพินไออะไรอะเพนกวิน บินลงมาลงมาดิลงมาบอกให้ลงมา กระทืบ ซูเปอร์ฮีโร่ต้องลุมกระทืบเขาไม่เรียกลุมกระทืบเขาเรียกรวมพลัง แกจะไปไหน ไปไหนนักหนาเนี่ย ตกมาแล้วรวมพลังเจอรวมพลัง รวมพลังกังฟู ตกลงมา โดนจ้ะ ยัดเข้าสังเตแน่เพนกวินระเบิด บุ้ม ไม่ต้องร้องไอ้น้องไม่ต้องร้องผู้หมวดกระดอนว่าไง โอ้โหเพนกวิน อ้าวระเบิดแล้ว อ๋อไอ้ตรงหน้าไอ้นี่นี่ว่า ระเบิดแล้ว เอาปลาไหมจ๊ะ ร้องไห้ดิร้องไห้ทำไมร้องไห้ทำไมไม่ต้องร้อง จะไปไหนจะไปไหน โดนจับ ไม่ต้องหนีไอ้หนุ่มเอ้ยไม่ใช่ไอ้หนุ่มคนสวย แล้วก็จบน่าจะเป็นจบ episode ที่2 episode ที่2นะครับ Free Unlock Super เราเก็บถังแคปซูลมาได้ตั้งเยอะนะ ตอนนี้ superhero tag 100% complete นี่ได้ข้อต่อมาเยอะอยู่พอสมควร ตอนนี้เรามีเงินอยู่ เกือบ300,000นะ เยอะอยู่เยอะอยู่ โอเคประมาณนี้จบ episode ที่2แล้ว ได้มาอันเดียวเองอะ Finish Story เป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะ Finish Story แล้ว ว้าวว้าวว้าว Arkham Asylum มีคนเข้ามาเพิ่มอีกแล้ว เอ๊ะ ไอ้มวยปล้ำมันโดนไปตอนไหนวะ เรายังไม่ได้สู้ไก่มวยปล้ำเลยไม่ใช่เหรอ โดนจับซะสมหน้า นี่ยัดเข้าสังเต แขนไรแขนไร แวดและ Gotham ก็ได้กลับมาสงบสุขอีกครั้งปลอมๆ จบกันแล้วครับ Lego Batman The Video Game นะ EP ที่ 2 นะ ก็เหลือ EP ที่ 3 EP สุดท้ายนะ ก็หวังว่าคนดูจะชอบแล้วก็สนุกที่ได้ดูกันนะฮะ ชอบสนุกถูกใจอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วย เจอกันใหม่ EP หน้าครับ episode ที่ 3 แล้วก็ใกล้จะจบแล้วอีก 5 part ก็น่าจะภายในสิ้นเดือนนี้ เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบายครับ